สวัสดีค่ะบักเสื้อผ้ามือสองค่ะ
สวัสดีค่ะ
แอลค่ะ
นางค่ะ
ค่ะวันนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดเสื้อโปโลแขนสั้นผู้ชายนะคะ เป็นงาน ยู เอส เอ ล็อต เอ ที ค่ะลูกค้าจ๋าเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา เจ็ดพัน บาทนะคะ น้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลจำนวนชิ้นประมาณการค่ะลูกค้าจ๋า หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อย ชิ้น ตกต้นทุนต่อชิ้นประมาณการคร่าวๆ ขออนุญาตประมาณการนะลูกค้าจ๋า สามสิบห้า บาทนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
เสื้อคอปก เสื้อคอโปโลนะลูกค้าจ๋าเน้นเป็นงานแขนสั้นนะคะ
จ้ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าเป็นเสื้อคอโปโลผู้ชายนะคะ ลูกค้าจ๋าเรื่องไซส์มีคละมานะคะไซส์ M ไซส์ L นะคะ เรื่องโทนสีสันก็มีคละมานะคะ
ใช่ค่ะลายลงลายเลี้ยวสีพื้นมีมาเน้นเป็นแขนสั้นค่ะลูกค้าจ๋าแล้วก็เน้นเป็นคอปก
ค่ะ
คอปกสไตล์แบบนี้ค่ะลูกค้าจ๋าบางตัวนะ
จ้ะ
จะมีเป็นคล้ายๆกับกระดุมสองเม็ดสามเม็ดแล้วแต่สไตล์ของเขานะลูกค้าจ๋าบางตัวจะมีเป็นแบบนี้อ่าเป็นกระดุมสองเม็ดบ้างสามเม็ดบ้างนะลูกค้าจ๋าแล้วแต่ตัว
ค่ะ
แต่เรายังคงเป็นคอปกแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นแขนสั้นนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าอ่ะลูกค้าจ๋าสวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าอีกแล้วนะ แจ้งทุกคลิป แจ้งทุกไลฟ์นะคะ เกี่ยวกับกิจกรรมแฟนตัวยงของบัคเรา วันที่ เจ็ด เดือน เจ็ด นะคะ ลูกค้าจ๋าเรามีนัดกันนะคะสำหรับแฟนตัวยงนะคะ ลูกค้าจ๋าวันที่ เจ็ด เดือน เจ็ด นะ อย่าลืมเข้ามานะคะ ลูกค้าจ๋าร่วมกิจกรรมด้วยกัน บัคแจกสินค้าฟรีๆนะคะ ให้สินอ่าให้ลูกค้านะคะ ที่เป็นแฟนตัวยงของบัคเรานะคะ
ใช่ค่ะอ่ะ ลูกค้าจ๋าแบรนด์ของเราที่เจอไปนะลูกค้าจ๋าบิงระบองมีมานะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่ามีแบรนด์อะไรบ้างนะลูกค้าจ๋าให้ด่วนให้เร็วให้ไวค่ะลูกค้าจ๋ามีแค่กระสอบนี้กระสอบเดียวอีกแล้ว
ค่ะ อีกแล้
หมดแล้วหมดเลยอีกแล้วรออีกรอบนะลูกค้าจ๋าต้องรออีกรอบตู้หน้าเลยก็ว่าได้
ว จ้า ใช่ค่ะ
นะลูกค้าจ๋าอะอยากขายไม่เหมือนคนอื่นยิ่งเป็นโปโลลูกค้าจ๋าใส่ได้ทุกกลุ่มนะคะขายผู้ชายอยู่แล้วนะคะหรือว่าขายกลุ่มหน้าราชการก็ได้วัยรุ่นวัยทำงานได้หมดค่ะลูกค้าจ๋ายิ่งเป็นหมวดนี้ใส่ง่ายใส่สบายนะลูกค้าจ๋าข้อทรงข้อไซส์เรื่องไซส์ค่ะลูกค้าจ๋าไซส์
จ้า ค่ะ ค่ะ
S ไซส์ M ไซส์ L อาจจะมีเป็น เอ็กซ์ แอล ค้ามาบ้างนะคะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาลุ้นแบรนด์กันนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าเรื่องโทนสีมีคล้ามานะคะ ลูกค้าจ๋ามีคล้าเขามาเลยนะคะ ลูกค้าจ๋าแบรนด์ยี่ห้อก็มีคล้ามานะคะ ลูกค้าจ๋าสุดคุ้มอ่ะลูกค้าจ๋ามีแค่กระสอบนี้กระสอบเดียวเท่านั้นนะคะ ถ้าสนใจสามารถ ซี เอฟ ได้เลย ได้ตามรีวิวนี้เลยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าได้ตามรีวิวทุกตัวนะหยิบไปหนึ่งตัวสองตัวไม่มีแน่นอน
ค่ะ จ้า
นะลูกค้าจ๋าเพราะว่าของเราเป็นรูปแบบบริษัทอ่ะสวัสดีลูกค้าทุกท่านจ้าลูกค้าจ๋าจะเป็นลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัด
ค่ะ
อ่าตอนนี้ไม่แน่ใจว่าลูกค้าทำอะไรอยู่เนี่ยลูกค้าจ๋าแต่ตอนนี้เราไลฟ์สดกันนะคะเป็นหมวดเสื้อโปโลแขนสั้น
ค่ะ
อ่ะสวัสดีลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดค่ะลูกค้าจ๋าสวัสดีลูกค้าทุกท่านที่เข้ามาเยี่ยมชมนะลูกค้าจ๋าสวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะลูกค้าจ๋าสำหรับหมวดนี้นะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจากใครที่ขายงานผู้ชายอยู่แล้วนะคะ แนะนำหมวดนี้เพิ่มเติมได้นะคะ เป็นเสื้อคอโปโลผู้ชายเรานะคะ ลูกค้าจ๋าเรื่องไซส์มีคล้ามาเลยนะ เรื่องแบรนด์ยี่ห้อมีคล้ามานะคะ ลูกค้าจ๋ามีแค่กระสอบนี้กระสอบเดียวนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าอ่ะชอบ F ได้นะคะลูกค้าจ๋าชอบสามารถ
ค่ะ
F ได้เลยนะคะ
ได้ค่ะ
หรือว่าพ่อค้าแม่ค้าท่านไหนที่บอกว่าราคา เจ็ดพัน มี soft กว่านี้ไหม
ค่ะ
มีแบบว่าต้นทุน soft ๆกว่านี้ไหมมีค่ะลูกค้าจ๋ามีนะคะหมวดนั้นเป็นเกรด B นะคะเผื่อพ่อค้าแม่ค้าท่านไหนที่สนใจนะคะเกรด
จ้ะ
A เจ็ดพัน เกรด B สักบาทคุณค่ะ
ห้าพันห้า
อ่า ห้าพันห้าร้อย บาท ลูกค้าจะเอาไป test ก่อนก็ได้ เรามีเป็นทั้งทั้งราคา เจ็ดพัน แล้วก็ราคาที่ต้นทุนที่ soft ๆนะลูกค้าจะราคา
ใช่ค่ะ
ห้าพันห้าร้อย บาท หรือว่าขายอยู่แล้วเล่นอยู่แล้วเอาเกรด A หมวดนี้ค่ะลูกค้าจ๋าแล้วก็เอาเกรด B อีกหนึ่งกระสอบก็ได้นะคะ
จ้ะ
ได้เหมือนกันได้เหมือนกันค่ะลูกค้าจ๋าแต่อาจจะแตกต่างกันที่คุณภาพต่างกันประมาณ
ใช่ค่ะได้เหมือนกัน
ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ
จ้ะ ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าอ่ะแบรนด์ยี่ห้อของเขาลูกค้าจ๋ากระสอบนี้ก็มีค่าเคล้ามานะคะ ลูกค้าจ๋าเจอแบรนด์ก็หลากหลายเหมือนกันนะคะ ลูกค้าจ๋าต้นทุนเท่าไหร่นะคะพี่แอลคะ
อ่าสามสิบห้าบาทลูกค้าจ๋า
ป้าสามสิบห้าบาท
สามสิบห้าบาทมีแบรนด์บิงระบองค่ะ
ค่ะ
สามสิบห้าบาทมีแบรนด์ค่ะ
แอโร่ค่ะ
มีแบรนด์จ้ะ
อันโอนาวีค่ะ
บันนาน่าค่ะมีแบรนด์จ้ะ
เมื่อกี้อะไรนะด็อกเกอร์
คาเวนคายค่ะ
ค่ะเป็นคลายมีแบรนด์ค่ะ
ค่ะ อุ้ยหลากหลายมาก
อ่าเชฟค่ะลูกค้าจ๋าแบรนด์เราก็เจอเยอะๆนิดนึงแต่ว่าส่วนมากที่เราเจอตรงป้ายอ่าป้าย
ค่ะ
tag ตรงคอของเขาจะมีแทบทุกตัวแต่ว่าแบรนด์อาจจะมีมาโซนบ้านเขาบ้างนะลูกค้าค่ะยี่ห้อฟูสนะลูกค้าจ๋าขาดไม่ได้เลยยี่ห้อฟูสของเราก็มีมาเรื่องทรงเรื่องไซส์เรื่องสไตล์ค่ะลูกค้าจ๋าเหมือนที่แจ้งนะขออนุญาตคะไซส์นะลูกค้าจ๋าไซส์
ค่ะ จ้ะ
S ไซส์ M ไซส์ L ไซส์ เอ็กซ์ แอล นะนกตีกัน
นกตีกัน
นกตีกันเอามาลาบนกตีกันเอามาลาบ
ไม่เกี่ยวกับเราค่ะพี่แอลค่ะ
ล่าสุดไม่เกี่ยวกับเรานะนกตีกันจริงๆนะตัวใหญ่ๆกับตัวเล็กๆเราไป
นกตีกัน เรื่องเรื่องของนกค่ะ
เราไปถ่ายทำนกตีกันก่อนดีกว่าอ่ะลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าอย่าเพิ่งจากไลฟ์สดนะรอไปรับประทานอาหารเที่ยงพร้อมกันค่ะลูกค้าจ๋ารอไปกินส้มตำส้มตำข้าวเหนียวปิ้งไก่พร้อมกันค่ะลูกค้าจ๋าแต่ว่าตอนนี้เอฟหมวดนี้ไปก่อน
จ้า ใช่ค่ะ
เป็นเสื้อโปโลแขนสั้นราคา เจ็ดพัน บาทงานเมกะมีแค่กระสอบนี้กระสอบเดียวลูกค้าจ๋าสามารถ ซี เอฟ ได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าแนะนำนะลูกค้าจ๋ามือสองคัดเกรด A ของบัคเรานะคะ อาจมีเปอร์เซ็นต์เสียหายบ้าง ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ขาดเปื้อนดำอาจมีเจอนะคะ
ใช่ค่ะเสียหายกระดุมแตกอาจมีมาบ้างนะคะลูกค้าจ๋ามีมาบ้างนะคะป้าแต่บอกได้คำเดียวค่ะนางค่ะ
ค่ะ จ้ะ
ได้ทั้งวัยรุ่นได้ทั้งผู้ใหญ่
ค่ะ
นะลูกค้าจ๋าหรือว่าจะเป็นกว่ากลุ่มคนทำงานก็ได้นะลูกค้าจ๋าได้หมดเลยจ้ะโอ้รีวาย
ได้ค่ะ โอ้ ตื่นเบิร์ด
รีวายตะกองใจเย็นตะกองใจเย็นรีวายลูกค้าจ๋ารีวายต้นทุนค่ะ
สามสิบห้า บาทค่ะ ลูกค้าจ๋า
คุ้มมากอะลูกค้าจ๋ารีวายเลยนะ ลูกค้าจ๋ารีวายต้นทุนประมาณการ ขออนุญาตประมาณการค่ะลูกค้าจ๋าสามสิบห้า บาทนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าอ่ะลูกค้าจ๋า F ให้เร็ว F ให้ไวนะคะ ชอบกระสอบนี้ F ได้เลย ลูกค้าจ๋าได้ตามรีวิวนี้เลยนะคะ ลูกค้าจ๋า สี่สิบห้า โล เจ็ดพัน บาทนะคะ คุณภาพเกรด A นะคะ
ใช่ค่ะสุดคุ้มกันไปเลย
ค่ะ
สำหรับหมวดนี้นะคะลูกค้าจะสุดคุ้มกันไปเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ยัวๆลูกค้าจ๋า
เราไปเจ็ดเดือนเจ็ดยังค่ะ
ไปแล้วค่ะ
โอ้ยไปตอนไหน
ไปตั้งแต่เปิดคลิปเลยค่ะ
อ่ะลูกค้าจ๋าอาจจะสิ้นเดือนแล้วพรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายพ่อค้าแม่ค้าท่านไหนที่มียอดสะสมอย่าลืมอ่าสะสมยอดแล้วก็เช็คยอดด้วยนะลูกค้าจ๋าว่าอาจะได้ส่วนลดหรือเปล่า
จ้า ค่ะ
หนึ่งพัน บาท แล้วก็เป็นโปรโมชั่นโปรราคาพิเศษสำหรับลูกค้าที่เป็นสมาชิกกับทางบริษัทบัคพรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้วนะลูกค้าจ๋าอย่าลืมใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันเลยทีเดียวนะคะ
ใช้สิทธิ์อย่างเดียว
ใช้สิทธิ์ใช้เสียงใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันเลยทีเดียวนะลูกค้าค่ะ
ใช้เสียงก็มา อ่ะลูกค้าจ๋าอย่างที่แจ้งเลยนะคะ ลูกค้าจ๋าเป็นสมาชิกกับบัคมีแต่ได้กับได้นะคะ เพราะว่าเรามีโปรโมชั่นจัดให้นะคะสำหรับลูกค้าที่เป็นสมาชิกนะคะ เรามีโปรโมชั่นให้ทุกเดือนนะคะ แต่ละเดือนอาจจะแตกต่างกันเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าโปรสุดคุ้มแน่นอนนะคะ
จ้าเขาคืนกำไรจริงๆค่ะลูกลูกค้าจ๋าบริษัทบัคของเราแจกก็แจก
ค่ะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็ให้นะลูกค้าจ๋าแล้วก็เป็นโปรราคาพิเศษสำหรับสมาชิกเราก็มีเรื่อยๆนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เอาอย่างตากล้องค่ะตากล้อง ตากล้องซ้าย
ไม่ใช่ตากล้องหลับแล้ว
โอ้ welcome นางค่ะ
โอนาวี
รีวายดิกระบอง
ค่ะ
welcome ลูกค้าจ๋าอุ้ยแบรนด์เยอะนะแบรนด์เยอะนะลูกค้าจ๋า ดูค่ะลายลายของเขาค่ะนางค่ะ
จ้ะ
วัยรุ่นใส่ได้วัยทำงานใส่ดีนะคะสำหรับหมวดนี้นะคะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ ใช่ค่ะ เรียกได้ว่าใส่ได้ทุกวัยเลยนะคะ ลูกค้าจ๋าวัยรุ่นวัยทำงานนะคะ วัยกลางคนนะคะ สามารถใส่ได้ หรือนะคะ ลูกค้าจ๋าบางตัวนะ คุณผู้หญิงก็สามารถใส่ได้นะคะ
ใช่ค่ะขอให้ใส่ใส่ได้ไม่จำเป็นนะลูกค้าจ๋าว่าต้องเป็นผู้ชายอย่างเดียว
จ้ะ จ้ะ
นะคะผู้หญิงก็สามารถใส่ได้เหมือนกันนะคะสำหรับหมวดนี้เน้นย้ำลูกค้าจ๋าชอบ
ใช่ค่ะ
F ได้เลยนะมีแค่กระสอบนี้กระสอบเดียวเท่านั้นนะนะนะคะลูกค้าจ๋า
ไป
โอ้ยเมื่อยจะของเออไปเถอะเนาะ
หนูว่าไปเถอะ น่าจะหิวข้าวแล้วล่ะ
น่าจะเป็นว่าลิ้นพันกันแล้วนะคะเอาอีกสักแบรนด์แล้วกันลูกค้าจ๋าก่อนไปรับประทานอาหารเที่ยงเอาอีกสักแบรนด์แล้วกันนะคะ
ใช่ค่ะหนูว่าไปเถอะ
อ่ะไปยังคะนางค่ะ
ไปค่ะไปค่ะ
อ่ะทวนรายการนะคะลูกค้าจ๋าหมวดนี้เป็นเสื้อโปโลแขนสั้นผู้ชายนะคะเป็นงาน ยู เอส เอ ล็อต เอส พี นะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา เจ็ดพัน บาทค่ะน้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลจำนวนชิ้นประมาณการค่ะลูกค้าจ๋า หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อย ชิ้นตกต้นทุนต่อชิ้นประมาณการคร่าวๆขออนุญาตประมาณการค่ะลูกค้าจ๋าสามสิบห้า บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อเข้าหาบัคได้นะคะ ช่องทางในการติดต่อนะคะ มี ไลน์ Facebook หน้าเว็บไซต์ โทรสอบถาม หรือจะเข้ามาที่หน้างานนะคะ แล้วก็ช่องทาง Youtube ค่ะ ฝากติดตามอีกหนึ่งช่องทางเป็นช่องทาง Instagram ค่ะสำหรับหมวดนี้นะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ